กราบสบายดี สวีดายหมดสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเนาะ โอเค แล้วก็สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยด้วยนะครับ โอเคนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีแนวมาเว้ามาเล่าอีกแล้ว ก็คือน้ำท่วมจังหวัดสมุทรสาครแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่บ่อนข้อยนี่ก็สมุทรสาครคือกัน แต่ว่ายังบ่ได้ท่วมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือฝนก็ตกเนาะ ถ้าเสียงมันดังโครกๆ แครกๆ ก็แสดงว่าฝนตกเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะ ก็คือน้ำท่วมอยู่ถนนเส้น น่าจะถนนเส้นพระราม 2 เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตจากคลิปคนไทยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้คืออันนี้ขาผม อันนี้ผมอยู่บนสะพานนะ ตอนนี้ขึ้นมาบนสะพานแล้วนะครับ มันเอ่อขึ้นเรื่อยๆ ทุกคน ถ้าจะมาเส้นนี้คืออย่ามานะครับ พระราม 2 นะ ทั้งเส้นเลยผมว่า น่าจะขึ้นอีกครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะขึ้น น้ำน่าจะขึ้นกว่านี้อีกอะ เพราะตอนที่ผมอยู่ตอนแรกมันยังไม่ขนาดเนี้ยครับ คือตอนนี้มันเนี่ย มันไม่เห็นเท้าแล้วอะ เนี่ยครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้หมดแล้ว ตอนแรกเมื่อกี้ที่ผมไลฟ์สดตอนแรกๆ คือน้ำมันอยู่แค่ระดับนู้นใช่ไหมครับ แค่ระดับนู้นใช่ไหม ตอนนี้คือมันมาบนสะพานแล้วอะ <laughs> กรุงเทพครับ เป็นสมุทรสงคราม สมุทรสาคร แล้วก็เข้ากรุงเทพอะครับ ผมวิ่งมาจากทางเพชรบุรี กำลังจะกลับไปทางรังสิตครับ วิ่งเส้นพระราม 2 ตอนนี้ให้ดูสภาพนะครับ
แต่ป้าอยู่เนี่ย
ถนนหรือทะเล ผมก็สงสัยเหมือนกัน คือไปเที่ยวภาคใต้มาไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลยนะครับ ได้เล่นตอนเนี้ย <laughs> รถบรรทุกยังลึกเลยครับ
แล้วว่าท่ออันเนี้ยดูดไปไม่มีผล เพราะมันเป็น
อะไรนะครับ รางรถ ครับ
นี่มาปุ๊บไปวนนี่แล้วก็ไปเข้าโน่นแล้วก็มาออกโน่นลงนี่เหมือนเดิม
ค่ะ
ดูดไปเพื่อ ใช่ เคยบอกเขาแล้วหลายครั้ง เขาก็ยังดูดอยู่นั่นแหละ
คุณป้าบอกว่าคุณป้าอยู่นี่มา 60 กว่าปี จริง ๆ ไม่ได้ท่วมประจำนะคะ อันเนี้ยท่วมหนักครั้งที่สอง
ใช่
เนาะ ท่วมหนักครั้งที่สองจริงๆ แสดงว่าตอนเนี้ยคือต้องบริหารจัดการน้ำดีๆ จริง ๆ เลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีอีกหลายท่านที่ต้องประสบภัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านคุณป้าก็โดนแล้ว เข้าบ้านแล้ว กทม. ช่วงไหนพระราม 2 ค่ะ แถวหน้าวัดเกตุมค่ะ หนูก็ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ หน้า สน. สน. อะไรนะคะ
สน. บางโทรัตน์
สน. บางโทรัตน์ค่ะ แถวๆ นี้
โอเคนะพี่น้องเนาะ คือน้ำท่วมแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่บ่อนข้อยอยู่ยังบ่ได้ท่วมเด้อพี่น้องเด้อ แต่ท่วมน่าจะแถวในเมืองพุ้นเนาะ เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังเกิดอิหยังขึ้นเนาะ เป็นหยังคือน้ำท่วมเนาะ แล้วท่วมในสิเกิดเหตุหนักบ่หรือว่าสิบ่หนักเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมาอยู่ประเทศไทยหลายปีแล้วแต่ว่า อยู่บางคอยนี่มันสูงบ่หรือว่าแนวใดเนาะ บ่ได้ท่วมเนาะพี่น้องเนาะแต่ไปท่วมอยู่แถว น่าจะเป็นตัวในเมืองพุ่นนะในเมืองแถว อิหยังก็เห็นก็บอกว่า ถนนเส้นพระราม2น่าจะอยู่พุ่น ก็คือข้อยอยู่ไกลมาพี่เนาะห่างไกลจากพระราม2เติบเนาะ น้ำทะเลขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดฮู้ผู้ใด มีความรู้อิหยังก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นหยังว่าน้ำคือท่วมเนาะจังหวัดสมุทรสาครเฮ้อ ใน เห็นใน TikTok เนาะพี่น้องเนาะเห็นหลายหรือเห็นเขาโพสต์หลายหรือมันขึ้นในฟีดข้อยเนาะเพราะว่าข้อยอยู่สมุทรสาครมันเลยขึ้นฟีดข้อยบ่เนาะ ตอนนี้ก็ฝนยังตกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้น่าจะตกหมดคืนเนาะเมื่อคืนนี้จะตกหมดคืนมื้อนี้บ่ได้ตกเนาะตอนกลางเว็นแต่มาตกตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่เนาะก็คือตกมาตกตอนนี้เนาะก็คือตอนข้อยอัดคลิปนี่ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้ว4 ทุ่มครึ่งแล้ว เนาะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็คืออัปเดตน้ำท่วมสมุทรสาครเนาะโอเคเดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะพี่น้องนะอย่าลืมติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อโอเคเนาะคลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าจะที่พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะบ๊ายบาย